สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้ตอนเย็นวันเสาร์นะคะมื้อนี้สิมาสาธิตการเฮ็ดอาหารอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิมาสาธิตการเฮ็ดซุปหน่อไม้นะคะ อ่า เป็นซุปหน่อไม้ขวดนะคะเดี๋ยว <laughs> เป็นซุปหน่อไม้จังซี่นะคะสิมาสาธิตให้เบิ่งว่าเออแม่บ้านไทยเฮาอยู่ต่างแดนเอ่อกินซุปหน่อไม้จั่งใดลางคนเขาก็เฮ็ดบ่คือกันล่ะค่ะสูตรไผสูตรมันนะคะอันนี้ก็สูตรของดิฉันเองค่ะจะคิดดัดแปลงเอาเอ่อ มันก็เป็นหน่อไม้ที่มียานางเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยบ่ต้องใส่ยานางอีกเดี๋ยวสิมา เฮ็ดเอ่อสาธิตวิธีการเฮ็ดนะคะให้เบิ่งนะคะติดตามนะคะ ค่ะหลังจากที่เฮาเท อ่า หน่อไม้เฮาลงในเอ่อใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามันสิใหญ่นะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะเป็นจั่งใด มันสิเป็น หน่อไม้ เออชิ้นใดละมาใหญ่ค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้นะคะมันสิใหญ่ สิใหญ่โพดเฮากะ มาทำการ ขูดนะคะ อันนี้มันสิแข็ง แข็งบ่ ก็สิขูดนะคะ ก็สิมาขูดอีก หรือสิเอาส้อมดี <laughs> เดี๋ยวนะคะเออเอาส้อม เฮาก็สิมาขูดเพิ่มนะคะขูดเพิ่ม ขูดเพราะว่ามัน มันมันใหญ่มันแข็ง เขาก็สิเห็นเขาก็สิเอามาขูดต่อเขาก็สิมา ขูดให้มันเป็นน้อยๆลงนะคะ อันใดที่เรากินบ่ได้จั่งซี้แข็งๆจั่งซี้เราก็สิตัดถิ้มนะคะ ตัดถิ้ม มันหยาบกินบ่ได้ค่ะมันหยาบเราก็สิมาขูด ขูดเป็นฝอยๆนะคะ ก็สิขูดจั่งซี้จนเบิดซุอันล่ะค่ะ เอ้าจั่งซี้ เดี๋ยวเบิ่งใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็เฮ็ดการอูหน่อไม้นะคะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปน้อยนึงอ่าใส่ตะไคร้ลงไปหัวนึงนะคะเฮ็ดให้มันหอม แล้วก็ ใส่ผงชูรสใส่ เกลือเพราะว่า <laughs> บ่มี บ่มีปลาแดก <laughs> มันเบิดบ่ได้ซื้อก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ใส่กินก็เลยบ่นี่บ่ทันได้ไปร้านจีนก็เลยทันได้ได้ปลาแดกเราก็จัดการอูคือหน่อไม้บ้านเรานี่นะคะ อูจักคราวจักหน่อยแล้วเราก็จัดการซุป มานี้เราก็มาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดซุปหน่อไม้เรานะคะแต่ว่าดิฉันสิบ่ตำค่ะเพราะว่า สูตรใครก็สูตรใครค่ะอันก็เคยเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วมันก็อร่อยนะคะสูตรนี้ก็ได้เดี๋ยวนะคะ หลังจากที่หน่อไม้เฮาอูแล้วนะคะก็ปล่อยมันเย็นนะคะเฮาก็จัดการ เอาใส่ เอาใส่ในถ้วยเฮานะคะ แบบขี้ข้าน <laughs> ขี้ข้านอันนี้โอ้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน กะเทลงไปเลยดีกว่านะคะคนงาย กะมันเสียกยาวแน่นะคะกะทำการตัดนะคะ ตัด ตัดหน่อไม้เฮาจักหน่อยมันยาว กินยาก กะจัดการตัดนะคะ เย็นเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาไปทำทำการปรุงนะคะกระปรุงธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ ค่ะข้าวคั่ว คั่วใส่จังหน่อยอุ้ยหอมข้าวคั่วนะคะ คั่วแล้วก็พริกนะคะพริกป่นพริกรู้สึกว่าพริกสิเผ็ดนะคะ ใส่จักหน่อยหนึ่งซะก่อนคันบ่เผ็ดเฮาค่อยใส่ใหม่ เฮาก็คน อืมหอมนะคะหอมซุปหน่อไม้เฮา มีงากะเอางาใส่นะคะแต่ว่าดิฉันบ่มีค่ะ <laughs> บ่มีงา นี่ซุปหน่อไม้เฮา อืม แซ่บละค่ะแซ่บแล้ว น้ำปลาใส่น้อยนึงเพราะว่าตอนเฮาอูเฮาใส่เกลือแล้วนะคะผงชูรสเฮาก็ใส่ไปแล้ว โอ้ยแซ่บ <coughs> พริกใส่น้อยนึง ออกสิเผ็ดๆเพราะสิแซ่บ <coughs> แล้วก็ใส่ผักนะคะก็มี มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมค่ะตอนนี้บ่มีต้นหอมก็ใส่หัวหอมแดงแล้วก็ ต้นผักชีเฮานะคะ เออผักชี coriander ก็คนนะคะ นะเรียบร้อย กินกับผักสดเฮานะคะแล้วก็กับข้าวเหนียวมื้อนี้กินข้าวเหนียวค่ะ หุงนึ่งเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้าวแลงจ้ะค่ะอาหารแลงมื้อนี้ซุปหน่อไม้กินกับผัก เหลือก็กินมื้อ <laughs> เหลือใส่กล่องเข้าตู้เย็นกินมื้ออื่นอีก กินหลายมื้อนะคะกินผู้เดียว ไม่ไปกินน้ำหรอกค่ะเบิดเฮียนกินผู้เดียว เรียบร้อยเดี๋ยวชิมน้ำอีกน้อยนึง อืมแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้อินเตอร์นะคะ จากครัวคุณปิ๋วค่ะ เดี๋ยวสิมาแนะนำการเฮ็ดอาหารของคนไกลบ้านนะคะ ว่าเขามีการดัดแปลง <laughs> เฮ็ดจั่งใด พอหาอยากแน่อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสิมาแนะนำใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ